สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการแยกหน่อบอนสีนะคะ เพราะว่าอย่างต้นนี้นะคะก็ เอ่อเขามีหน่อออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวหัวเขาเนี่ยด้วยระยะเวลาที่เรานับเวลามานะคะ ก็คือเวลามาพอสมควร ฉะนั้นวันนี้ป้อมจามาลื้อดูหัวเขาด้วยนะคะ มาดูไปสดพร้อมๆกันเลยนะคะ คือบางต้นนะคะเขาก็หวงดอก บางต้นเขาก็ออกดอกเก่งไง เราก็จะ เราก็ดู เอ่อเขาเรียกว่า ความ ความเด่นของสายพันธุ์แต่ละอัน อย่างต้นเนี้ยคือบอนสีลูกไม้ นะคะ บอนสีลูกไม้ของสวนวิทาวี เอานิ้วสอดก่อนนะคะ จัดการ คว่ำลงมา ชุบ โอเค หัวใหญ่มาก นะคะ เห็นไหม หัวใหญ่มากนะคะ
แผ่ลูกแผ่แม่
เพราะว่าถ้านางทิ้งใบไปอย่างที่บอกเพราะตอนนั้นเราเช็ค ป้องก็เช็คเนาะป้องก็กังวลว่าป้องก็เขี่ยๆดูเอ๊ะหัวมันก็ หัวมันเริ่มใหญ่ไงหัวมันเริ่มใหญ่แล้วก็ ตัวระบบรากอะไรเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยป้องก็เลยปล่อย ปล่อยให้เขาพักผ่อนไป นะคะ แล้วเราก็ ป้อมก็เอาออกมาไว้ข้างนอก อ่ะ ล้างก็ไปก่อนเรื่อยๆอืม ก็จะมีมีมีรากเน่าบ้างค่ะรากเก่าๆมันก็จะแบบเน่าๆ ไปนิดหน่อยนะคะแต่ระบบรากก็ถ้าราก ใหญ่ๆแบบเนี้ยคือการลงหัวแล้วแบบสูบเต็มที่อ่ะสูบเต็มที่ นะคะคือรากก็จะใหญ่ ใหญ่บักเคิงเงี้ยเลยแล้วก็โอ้โหเขี้ยวเต็มเลย เขี้ยวตรงนี้ก็เต็มเลย การทิ้งใบนะคะทุกคนสำหรับสายบอนสีเนี่ยมันก็ จะมีสาเหตุอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะก็คือยังไงก็แล้วแต่เขาก็ อาจจะนะคะลงหัวแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เออเราก็จะปาดจอมนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะปาดจอมออกปลูกใช่ไหมคะปาดจอมออกแล้วก็แซะหน่อสองสองฝั่งเนี่ยค่ะเราก็จะได้ทั้งหมดแบบ สามต้นนะคะสามต้นแล้วก็ตัวหัวเนี่ยเราสามารถที่จะผ่าได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะมันเกินหกเดือนแล้ว แล้วก็ดินนะคะดินอันเนี้ย อันนี้นะคะเอาไปไว้ตรงโคนต้นไม้ใหญ่หรือว่าแบบเทๆเอาไว้นะคะอย่าไปทิ้งนะเพราะว่าบางทีนะคะมันก็จะมีเขี้ยวเล็กๆน้อยๆแบบหักไปมันก็จะกลายเป็นต้นบอนเหมือนกันฉะนั้นบ้านเราก็ไม่ได้แบบ เอาดินไปทิ้งหรืออะไรก็จะเทๆไว้นะคะเดี๋ยวเขาก็ขึ้น เรามาแซะออกก่อน มือใหม่สมัครเล่นเนี่ยอย่าลืม safety ถุงมือนะจ๊ะ อืม มีคนนั่งเก่งอยู่ข้างๆอ่าอันนี้นะคะ นี่นะคะนี่เอาไว้เลย นี่ค่ะแซะออกมานะคะจุ่มไว้เลยอันนี้จะล้างก่อนนะคะอันนี้จะล้างเอ่อ เมือกยางอะไรออกก่อนแล้วค่อยไปแช่น้ำหมักมูลไส้เดือนฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เราจะเดี๋ยวเราจะเทน้ำหมักมูลไส้เดือนไว้ นะ เราเห็นเขี้ยวเราก็จะแซะเขี้ยวออกก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมคะ แซะเขี้ยวออกก่อน เอาแบบชัวร์ๆ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นตัว จอมนี่แหละค่ะจอมก็ ปาดออกไปเลยแบบนี้นะคะสักประมาณเลเวลนี้ก็คือให้ติดรากชั้นหนึ่ง เสียบไปเลย นี่นะคะ เสียบเอามีดเสียบเข้าไป ก็ ชุบ นี่ นี่นะคะ เรียบร้อย ส่วนอันนี้นะคะตัวรากเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะคะป้อมก็จะ ค่อยๆเอารากออกก่อนโดยที่ไม่ต้องเอ่อระมัดระวังอย่าไปโดนอย่าไปโดนพวก เขี้ยวมันนะคะก็ปาดค่อยๆปาดรากออกไป นี่นะคะเขี้ยวนะคะเขี้ยวเขี้ยวปาดไปเลย มันเป็นจะงอยน้อยๆออกมาแล้วนะคะแล้วก็ปาดออกไปนะจ๊ะ ไปแซะรากออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปล้างกันอีกรอบนึงก่อนจะมาหั่นนะ สีตัวเนี้ยค่ะตัวเนื้อในข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆ สีเหลืองนวลๆนะคะ ตัวเนี้ยไอตัวเจ้าตัวนี้นะคะเราจะวางแบบวางไว้สักวันหนึ่งก็ได้นะวางแบบให้มัน ให้ตัวยางนะคะก็คือแบบมันไม่เปราะมากอะไรเงี้ยก็วางได้นะคะใครสะดวกวางก็วาง อันนี้ก็ล้างก่อนนะล้างไอตัวเจ้าเมือก นะคะเมือก ข้างล่างเนี่ยค่ะ ให้มันออกไปเยอะๆ อ่ะเสร็จแล้วไปฝั่งนู้นเลยนะคะเดี๋ยวแช่น้ำหมักมูลไส้เดือนนะฝั่งนู้นอ่ะน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะเทลงไปเลย จึง เทลงไปนะคะจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นรากกระตุ้นตาหน่อเพราะเขามีฮอร์โมนอยู่แล้ว แช่ไปฝั่งนู้นนะคะ แช่ไปฝั่งนู้น ตัวเจ้าโจชัวทั้งหลาย ไม่ต้องกลัวตัวเขี้ยวมันจะหักนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ถ้าแปรงนิ่ม <laughs> ถ้าแปรงนิ่มนะ อันนี้นิ่มอยู่ค่ะ อันนี้นิ่มอยู่ แค่แบบว่า เอ่อ เอา สีน้ำตาล สีน้ำตาลที่มันเป็นพวกคราบๆอะค่ะ ออกไป แล้วเราก็จะมองเห็นตัวเขี้ยวนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาผ่ามาหั่นกันนะคะ วันนี้จะใช้ สูตร เอ่อ ตัวที่เป็น มะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวในการที่จะใช้เป็นชำ ชำเอานะคะ ป้อมจะใช้วิธีการแบบแซะทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการของป้อมก็จะแซะประมาณนี้ ป้อมก็จะมองว่า เออ เขี้ยวมันอยู่ประมาณไหนยังไง อันนี้ป้อมมองเห็นเขี้ยวแล้ว ป้อมก็จะปาดไปประมาณนี้ ปาดไป ปาดไปประมาณนี้ นี่นะคะ ไม่ต้องแม่ ของหนูไม่เคยใช้เขียงนะ มันก็ มันก็ได้อยู่ หนูก็ทำของหนูอย่างเงี้ย แล้วก็แซะไป นี่ แค่นี้ อันนี้คือวิธีการป้อมนะคะ ก็แซะไป ก็แซะไป มันก็ออกมาเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆมัน เนี่ย ก็ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมคะ ก็ไม่ได้ใช้เขียงอะไรใดๆ แซะไปค่ะ แล้วก็อย่างนี้ ชึบ แล้วเราก็มา หั่นอย่างนี้ การเจริญเติบโตของเขานะคะ บางที บางสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยก็คือ ใช้อาจจะใช้ระยะเวลาไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ บางอันก็หัวเขาไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าตัวด้านในเนื้อด้านในเขาสามารถขยายพันธุ์ได้ เราก็สามารถที่จะหั่นได้เหมือนกัน ขนาดของหัวก็ ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมดของการที่ว่าเราจะได้หั่นหั่นได้ไหมหรือหั่นไม่ได้เงี้ยค่ะ นี่ ไอตัวยามออกให้ได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะ ให้มันหายเป็นเมือกเมือกจับดูแล้วไม่ลื่น อ่ะจับดูแล้วไม่ลื่นนะคะ ล้างสักสองสามน้ำ พอไม่ลื่น พอสะอาดแล้วดีแล้วไม่ลื่นแล้วนะคะเราก็จะ นี่นะคะก็เทใส่ไปเลย แช่ไว้ก่อนนะ
ขั้นตอนล้าง
ก็คือ แช่นี้แช่น้ำหมักมูลไส้เดือนไว้แล้วใช่ไหมแล้วก่อนจะทาปูนแดงใช่ไหมคะก็ซับนิดนึง นะคะซับเสร็จแล้วก็ นี่ ใช้ปูนแดงช่วยปิดแผลนะคะ ปูนแดงอ่ะที่เขามีคุณสมบัติในเรื่องของการสมานแผลเพราะว่าส่วนผสมของปูนแดงนะคะเขาก็จะมีขมิ้นนะขมิ้นเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีในเรื่องของการที่จะลดการอักเสบนะคะ ถามว่าไม่ทาได้ไหม ถ้าไม่มีปูนแดงไม่ทาได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็แค่เอาขึ้นจากตัวน้ำที่เราแช่แล้วแห้งสนิทนิดนึงแล้วเราเอาลงปลูกนะคะก็ได้เหมือนกันวิธีการนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรามีเราก็ช่วยเขาเพื่อที่จะให้เขาได้ฟื้นตัวไวๆนะคะถ้าเรามีอุปกรณ์ในการดูแลครบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองก้นกระถาง ใช้กระถางเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ ปลูกจอม รองก้นกระถางไป บางคนเขาก็ไม่ลองนะแต่บ้านป้อมลองนะ ลองก้นกระถางแล้วก็ใส่ดินไปนิดหน่อยค่ะ ดินส่วนผสมตัวนี้นะคะก็จะใช้เป็นดินใบก้ามปูขุยไผ่ นะคะ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะวางจอมลงไป ประมาณนี้นะคะก็คือว่า ป้อมจะยังยังต้นไว้แบบนี้แล้วป้อมก็จะค่อยๆเทดิน นะคะนี่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆเทดินให้ให้ตัวรากอะค่ะมันมีความโค้งๆอยู่ ประมาณนี้ เคาะเคาะ อืมเนี่ยค่ะเขาก็จะทรงตัวทรงต้นอยู่ได้ ตัวนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะเข้าตู้อบได้เลย แล้วก็จับต้นขึ้นมา วาง วางอย่างๆกระถางดูว่าเอออยู่ทรงประมาณไหนอย่าให้เขาลึกเกินไปนะคะ ไม่ต้องลึกเกินไป มือนึงเราต้องถือเอาไว้เพื่อให้รากเขาอะค่ะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยๆใส่ดินลงไป ดินมันจะเกาะรากดีแล้วต้นมันจะไม่โอนเอ็นนะคะ ทำกลางคืนเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งค่ะ ต้นไม้เขาจะเอ่อ ฟื้นตัวได้ไว นะคะ ต้นที่สอง วางไว้แล้วส่วนที่มันเป็นตัว หน่อเล็กหน่อน้อยนะคะเราก็ ใส่ลงไป ปุ๋ยนะคะป้อมจะใช้เป็นใช้เป็นมูลไส้เดือนนะคะ มันใช้ได้กับต้นไม้ที่ เพิ่งปลูกใหม่เนี่ยค่ะเซนซิทีฟเพิ่งปลูกใหม่ วางประมาณนี้ แล้วก็เติมดินลงไปนะคะ เวลาตัดจอมออกไปแล้วตัวไหนที่มันหวงหวงดอกนะป้อมบอกเลย ประเภทบอนลูกบอนลูกไม้เนี่ย ป้อมตัดจอมไปสองต้นอ่ะมันก็ออกมันก็ออกดอกสองต้นเลย พอปล่อยให้ คือคือมันออกดอกตรงจอมจริงๆนะคะ อันนี้คือทำมาหลายต้นแล้วเราก็เลยมั่นใจว่าอ๋อมันออกคือพอหัวมันใหญ่แล้วมันให้หน่อเยอะอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปาดจอมออกมาคือเอาง่ายๆเหมือนเหมือนต้นไม้มันกลัวตายอ่ะ ประมาณนั้นแหละเขาก็เลยรีบออกดอกเพื่ออยากขยายพันธุ์ โดนตัดจอมออก นี่นะคะ มันขึ้นชัวร์ๆค่ะอันเนี้ยเพราะว่า เขี้ยวมันออกแล้ว เราวางไปแป๊บเดียวมันก็ขึ้น ลงดินไปเลยนะคะ บางท่านถ้ากังวลกลัวก็เอาชำลงขุยมะพร้าว ตัวนี้นะคะตัวนี้ถ้ากังวลกลัวว่าจะเน่านะคะก็คือผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ผึ่งเอาไว้นะคะผึ่งเอาไว้ ผึ่งพัดลมก็ได้อะไรก็ได้ค่ะผึ่ง ผึ่งเอาไว้บนกระดาษก็ได้ค่ะเพื่อซับความชื้นออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะแต่อันนี้ป้อมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะเพราะว่าป้อมจะวางเอาไว้แล้วก็ ยังไม่อบยังไม่อะไรเพราะว่าช่วงนี้มันคือหน้าฝนถ้าเรายิ่งไปอบนะคะแล้วมันชื้นสูงมากๆมันก็อาจจะมีโอกาสเน่าได้ป้อมจะโรยไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปเรียงอีกทีหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะคะ รวมวิธีการต่างๆนะคะ ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์กันค่อนข้างหลากหลายนะคะว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดการทิ้งใบไปแล้วเนี่ย เราลองดูนะคะ เราลองรื้อออกมาดูว่า ทิ้งใบไปลงหัวไหมนะคะ อย่างกรณีวันนี้ก็คือว่าเขาลงหัวนะคะเขาทิ้งใบไปหมดเลย ใบเขาหกเจ็ดใบเขาทิ้งไปหมดเลยเราก็กลัวว่ารากจะเน่าหัวจะฝ่อหรือเปล่าแต่ไม่นะคะ คือเขาลงหัวหมด อายุการที่เราจะเลือกต้นพันธุ์นะคะ ก็อยู่ประมาณ หกเดือน อย่างตัวเนี้ยคือหกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ก็คือเกินเกินระยะเวลาแล้วนะคะ ป้อมก็เลย รื้อเลย เพราะว่าล่าสุดที่รื้อนี่คือสี่ห้าเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ คือเห็นเราเห็นแล้วว่าเขามีการสร้างหัวดีนะคะ แล้วก็ตอนที่ช่วงที่ทิ้งใบไปอะป้อมก็คุยคุยออกมาแล้วก็เห็นว่าเขาอะมีการสร้างสร้างหัวแล้วนะคะ ป้อมก็เลยตัดสินใจวันนี้ก็คือรื้อออกมานะคะ แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่กี่วันนะคะ มันลงมันขึ้นใหม่แล้วเหรอเรามีที่ไว้เขาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกหัวตัดจอม หั่นหัวขยายพันธุ์นะคะแซะเขี้ยวออกมาเพื่อให้มันได้จำนวนนั่นเองสำหรับบอนสีนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ มีคำถามอะไรใด ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ป้อมไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีการเจริญเติบโตอะไรยังไงป้อมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน